ทำไมมาคู่อ่ะ
อ้าว
อ้าวก็พี่น้องกันไม่มาคู่
นี่หมายถึงไบเนสหรือว่าอะไรออกไม่ใช่ใช่ไหม
กวนจนมึนมะม่วงกวน
กวนจนมึน
มึง มึน
กวนจนมึน
น้องน้องพูดมึนแล้วเหรอ
พูดไปแล้วไม่เป็นไรมึนไปก่อน
บ้านแล้วกัน
แล้วนี่กลับ
โหไบไม่แบ่งเลย
ไม่กลับแล้วค่ะไปไหนต่อฮะ
แกล้งน้อง
ไปงานต่อเปล่าไปเที่ยว ถ่ายรูปสวยมากเลย
กล้องใหม่แล้วเหรอพี่เก๋
เลนใหม่ กล้องเดิม
เพิ่มความหนักวะหนักเหมือนเดิม
หนักเหมือนเดิม
ด้วย ขอด้วย
ให้อีโบลาทางนี้ด้วย
ปากแบบนั้นทางนี้ด้วย ฉันก็สั่ง เข้าข้างในไหมลูกร้อนไหม
จะพึ่ง
อ๋อมันมืดใช่ไหม
ครับ
หน้ามันมืด
มันมืด สงสาร
ฟันสวยแล้วอ่ะ
ฟันเข้าแล้ว
ฟันสวยเลย
เออโทรนัดหมอก่อน
แหม
โอ้โห
ลืม
หมอตั้มมาเหรอ
โทรนัดหมอตั้ม